สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวครับผมเอาแบบนุ่มๆขมๆอำลำผมใส่กับ ปลาค่อทอดแดดเดียวข้าวเหนียวร้อนๆแกล้มผักสดมาพี่น้องแซ่บๆนำกันใส่ช่วง เที่ยงๆอื้อหือ บ่าววันอยากกินแกงขี้เหล็กครับก็จัดครับ ของมักเนาะ แซ่บบักคักเดะเจ้านี่บ่าววันซื้อมาเจ้าประจำ เด็ดขนาด ใส่กับปลาค่อทอดแดดเดียว แซ่บๆนำกันครับ อื้อหือ อืม ผักกินกับแกงผักขี้เหล็ก ที่มันเข้ากันอีกอันหนึ่ง ผักชีลาว อื้อหือ ติดขมนิดหนึ่งแต่บ่ขมครับ อื้อหือ อำลำดีขนาดอื้อหือ รู้จักบ่บรรยากาศนอกบ้านอยู่กรุงเทพอันตรายอย่างพี่น้อง อันตรายขี้นก นกพิราบหลายคักกับนกเขานี่ มันมักจับตึกสูงเนาะอื้อหือ กินอยู่ดีหลังเถื่อเพลงมาเลยดิพี่น้อง <laughs> โอ้ เหมือนคำสิเว้าคำสิว่า อื้อหือของมัก หืม ขมเป็นยาหวานเป็นลม <laughs> แต่ก่อนบ่เคยมักจักเที่ยแกงผักขี้เหล็กนี่ <coughs> มันก็บ่กินตอนเป็นบ่าว บัดนี้นะโอ้ยเฒ่ามา มันตัวหัวมันแซ่บปานนี้ ถุงสามสิบบาทร้านประจำมาวัน อื้อหือ อื้อหือ ว่างั้น นกมาฮ้องให้ฟังเสียงดีดี บัดนี้ได้ยินแต่เสียงนกเขา ฟังมันนกหยังบุ ฮ้องดีดีครับพี่น้อง ฟังเพลินเลยล่ะบ่าววันเสียบลูกชิ้นอยู่ว่างั้น เลยมากินข้าวแล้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 วเวียกแล้วมากินข้าว อื้อหือ แม่บ้านว่าถ้ากินไม่หมด พี่เอาเก็บไว้ให้ด้วยนะ อยากกินมา ซื้อมาสองถุงเทหมดเลย แซ่บ อำลำดีขนาด หมดหม่องแซ่บครับ เอ้า คักขนาด อ๊าดขมอำลำดีขนาดครับพี่น้องครับ อันนี้บ่ได้ถิ่มนี่นี่แม่บ้านสัตว์ต่ออีกเด้ครับนี่เพิ่นสั่งไว้หั่น นั่นก็อย่าถิ่มเด้อจงไว้ให้เด้อเพิ่นอยากกินเอ้าจั่งใดก็จัดเด้อพี่น้องสิได้แซ่บเนาะแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวใส่กับปลาค่อแดดเดียว ย่างหอมๆเอ้าบัดนี้บ่มันก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับจั่งใดก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ